สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ ดันด้นมาอีกเช่นเคยนะครับตามทางมาเรื่อยๆนะครับเหมือนรถขายโอ่งเนี่ยแหละครับผมมาเรื่อยๆนะครับเจอบ้านไหนก็แวะบ้านนั้นนะครับ วันนี้ก็มาเจอนะครับบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับเลี้ยงนกไว้ผมนับดูแล้วนะครับ ประมาณ ไม่ต่ำกว่า 5-6 ตัวนะครับที่ เลี้ยงไว้ตรงนี้ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะครับก็รอกันนานอยู่เมื่อกี้นี่ครับกะว่าจะขนขึ้นรถให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของไม่อยู่นะครับนะวันนี้ก็เลยมาแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับเจ้าของเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ชื่อพี่
แรกครับ
ขอพี่เล็กนะครับอาจารย์มีนกกี่ตัว
ครับ 12ตัวครับ
ทั้งหมด12ตัวโอ้นกต่อเท่าไหร่
ครับ นกตัว2ตัวครับ
2ตัวนะครับมีนกฝึกนกอะไรด้วยไหม
ครับ
นกฝึกกี่ตัว
นกฝึก2ตัวครับ
นกฝึก2ตัว
ครับ
นะครับโอ้มีมือขวาด้วยใช่ไหมครับมือขวายืนอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
มือขวามือขวา
มือขวาเนาะมือขวาเนาะนะครับไม่เป็นไร
มือขวา
นะครับผมก็เจนเย็นนะครับอย่าเพิ่งชักปืนออกมานะครับ <laughs> มือขวา <laughs> ทีนี้มีทั้งหมดอยู่12ตัวนกต่อ
ครับ
2นกฝึก 2ครับอาจารย์เล่นนกมานานหรือยัง
ครับ อายุ15 ปีครับ
โอ้อายุ15 ปี นะครับมีศูนย์ไหม
ครับมีแน่ว่ามีแน่ครับ
เดี๋ยวค่อยๆนั่นกัน ส่วนมากจะชอบนกเสียงอาจารย์
เสียงหน่อยกับเสียงกลางครับ เสียงเล็กเสียงกลาง
อ๋อเล็กไปหากลาง
ครับ
นะครับอันนี้คือพูดง่ายว่าเคยดูช่องผมอาจารย์
ครับ เบิ้งอยู่ครับเบิ้งคู่มือ
ฮะ อะไรนะ
<laughs> เบิ้งคู่มือครับ
เอาดูทุกวัน
ครับ
อ้าว เป็น FC ผมใช่ไหมนี่
ครับ
โดยเฉพาะ FC ใครนะ พ่อบัตร
พ่อบัตร
โอ้ครับผมว่าคงดีใจวันนี้คงจะปล่อยนกต่อแล้วมั้งอย่างเงี้ย
เอาอาจารย์เอาอัน
<laughs>
ยานั่นละหากไม่อันยังก็ หากยังก็
ต้นเล่นเคล็ดเหรอ
ครับ
เป็นไง
ผู้
แถวนี้เยอะไหม
คือดีครับครับอยู่หลังเงี้ยนหลายอยู่
เนอะ ต้นเล่นเคล็ดนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
อู้เป็นไงอาจารย์ทดลองแล้วยัง
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
คึกไหม
ครับ
แต่ว่าเสียอย่างเดียวน้ำ
น้ำยาครับครับแม่นแม่นอยู่
มันจะเน่า เพราะ ที่ผมพูดก็คือประมาณ2 วันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
2 วันแล้วออกเลย
ครับผมก็เอาสูตรอาจารย์เอาออก2 มือถึง3 มือผมก็เอาออก
เป็นไงทีนี้นกอาการ
ผมก็เอาหัก ขันดีคึกดี
ขันดีคึกดี
ครับ ออกบ้านก็เรียนดี
ครับครับครับก็คือเห็นว่ามีทีมงานด้วย
ครับ
มีทีมงานก็คือไปต่อเยอะไหมอาจารย์
ครับ4-5 คน
4-5 คน
ครับเอาไปเที่ยว
เข้าป่าเข้านู่นเนาะส่วนมากไปต่อแถวไหนอาจารย์อุดรนี่
ไปตัวเดียวครับมองได้มีนกตัวว่าเก่งๆไปอย่างเดียว <laughs> ตีนอุดรก็ไปครับ
โอ้ ผมลืมถามอันนี้บ้านอะไรนี่ผมลืมถามเลย
บ้านเสียบครับ
ฮะ
บ้านเสียบ
บ้านเสียบ
ครับ
อำเภอ
กุมภาวาปี
กุมภาปีอ๋อจังหวัดอุดรนะครับบ้านเสียบนะครับ
ครับ ตำบลเชียงแหวครับ
ตำบลเชียงแหว
ครับ
บ้านเสียบตำบลเชียงแหว
ครับ
อำเภอกุมภาวาปี
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรธานีนะครับผมโอ้โห นี่ก็ดันด้นมานะครับมาเจอตอนแรกเจอมือขวาก่อนนะมือขวาแนะนำให้มาที่นี่นะครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ยืนอยู่ไกลยังไงผมก็ระแวงเหมือนกันนะครับอย่า ฮะ โอ้อย่าอายเข้ากล้องนะผมนึกว่าเป็นมือขวาไม่ใช่นะครับ ลับๆล่อๆเดี๋ยวผมล่อไปที่ลับเลยนะครับ <laughs> เอาทีนี้ขอดูนกต่อหน่อยอาจารย์ ขอดูเลยขอดูเลย นะครับ นี่ยังไงอันนี้ไว้หน้าบ้านนี่ยังไงอาจารย์นี่ที่เด็ดไหมนี่
โอ้นกขันคู่คนครับ
อ๋อนกคูคน
ครับ
ไม่ดูหรอกอาจารย์เดี๋ยวขอดูนกต่อเลยแล้วกัน นะครับผม
นกเหรียญคน
ท่านว่ามี2ตัวนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
นกหนาวเดือนห้าแล้วเนี่ย
ครับ
จับ
มาดูนะครับทีนี้
สั้นดินดินเย็น
นะครับนกอาจารย์แรกนะครับนกตัวนี้เป็นนกต่อเสียงอะไรอาจารย์
เสียงกลางหวงครับ
กลางหอง
ครับ
เป็นนกคารมไหมอาจารย์ตัวนี้
คารมเนี่ยค่ำคู่ค่ำครับตัวนั้น
โอ
ตัวจุด้บ่คู่
เอ้าเทียบไม่คูแต่เข้าป่านี่แน่นอน
ครับ แน่นอน นก3 ปีแล้วล่ะ
นกอายุ3ปี
ครับตัวอายุตัว2 ปี
อายุกรง3ปี
ครับ
ออกฝึก
2
นะตอนนี้2ปีแล้วนะครับรวมเป็น3ปีอายุกรงแล้วทีนี้ได้เฉลยเท่าไหร่แล้วอาจารย์
8 ตัวครับ
เฉลย8ตัว
ครับ
แต่ว่าเทียบไม่คู
ครับ
นกแถวไหนเนี่ยอาจารย์นกโซนบ้านเราไหม
ครับนกต้นมะนาวล่ะ
บ้านเชียบนี่เนาะ
ครับ
ในหน้าอาจารย์อีกตัวหนึ่งอ่ะขอดูหน่อยที่ว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะนะครับ นกเสียงกลางนะครับดูแข้งดูเลย ครับ นะครับคือแต่ละค่ายมันก็ต้องมีแล้วครับว่า ตัวที่เด็ดที่คัดไว้ที่เข้ามือนั่นแหละครับคำว่าเด็ดก็คือเข้ามือตัวเองนะครับรู้ใจกัน นะครับส่วนจะหมานไม่หมานนั้นก็ อยู่ที่วันอยู่ที่โอกาสและเวลาอาจารย์ลอง เอาไว้ข้างๆกันได้ไหมอาจารย์เผื่อตัวนี้ครูเนาะ
คู่ครับตัวนี้
เอาไปไงอาจารย์
ตัวอยากเขาอยากคู่ว่ามันจังคู่น้ำ
ตัวนี้เป็นนกเสียง
เขา เสียงกลางกันครับ
เหรอเอาไหนล่ะทีนี้ ตัวนี้ไม่คู
ครับ
แต่ตัวนี้คูอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาลองดูลองฟังเสียงหน่อยนะครับ เห็นว่าเมื่อเช้าก็ออกเลยอาจารย์
ครับ
เอาตัวไหนออกอาจารย์ตัวซ้ายมือหรือขวามือ
นกฝึกครับ
เอานกฝึก
เอานกฝึกไปฝึก
ขันไหมนกฝึกอาจารย์
ครับขันครับ
โอ้สงสัยจะไม่คูจริงๆครับพี่น้องครับนกตัวนี้กี่ปีอาจารย์นกขวามือนี่ ตัวขา
นก2 ปีกันครับเนี่ย
นัด ตัวไหนมาก่อนกัน
ตัวนี้ครับ
ตัวกรงสีส้มนี่เนาะ
ครับ
มาก่อน
ตัวนี้ก็ได้ นก2 ตัวนึง
อ๋อเพิ่งได้2ตัว
<laughs> ครับ
อ๋อ
ตัวเกียนตัวและล่ะ
ครับ แต่ว่าออกนั่นแล้วใช่ไหมอาจารย์
ออก ครับออกคู่กันเนี่ยนะ
นะครับ ตัวนี้คารมไหมอาจารย์
ครับ บดเป็นนกลง
อ๋อเป็นนกโล่ง
ครับ
ครับ เป็นนกโล่งเป็นนกคูยาวเนาะตัวนี้เนาะ
นกคู่ คู่ดูตัวคู่สั้นๆคู่เสียซ้ำนี่นะตัวคู่ดู
อ๋อ ก็คือคูเป็นนกพูดง่ายว่าเป็นนกแก่คู
ครับ
คูบ่อย
คู่ไป
ครับ
ตัวคู่ บ่เหี่ยวคู่บ่เนี่ยตัวคู่ดู
ครับ
ลงก่อเล่นอยู่นี่นะ
ครับ เขาประมาณนี้สรุปว่าตัวนี้เทียบไม่คู
ครับ
นะครับเสียงกลางอันนี้คือเป็นนกหลักเนาะอาจารย์เนาะ
ครับนกลัก
ณตอนนี้
ครับ ไล่
สไตล์เล่นยังไงอาจารย์นกนี้สไตล์เล่นยังไง
เหี่ยค่ำคู่ค่ำแล้วครับ
เรียกคำคูคำ นะครับบ่อยไหมอาจารย์ทำเยอะไหม
ทำเยอะ ทำคูเทียเลย
ตลอดเลยเรียกปุ๊บคูปั๊บเลย
ครับลังเทียกับ
ครับ เป็
เหี่ย
นยกยาวๆเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับยกเง่าเง่าไปเลย ตัวเขาบินออกหมดแล้วจังเศร้า เศร้าแล้วก็ เหี่ยธรรมดา
ครับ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 
เหี่ยธรรมดาเขามาห่วมกับ
ครับ
มีแต่เหี่ยค่ำคู่ค่ำ ลังเทียคู่หลายก็เหี่ย
ครับตัวนี้เป็นนก นกโล่ง
ครับ
นะครับไม่มีคารมมีแต่พูดง่ายว่าเป็นนกแก่คู
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ได้คูยาวเป็นคูสั้นๆแต่ว่าคูบ่อย
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นนกแก่คูได้เหมือนกันนะครับอันนี้นกโซนไหนอาจารย์นกโซนบ้านเรานี่เนาะ
ครับ
หรือยังไงหรือมาจากที่อื่นนกตัวนี้
นกตัวนี้เอามา นำข้าเจ้าดอกเนี่ย แบ่งมันนำข้าเจ้า ข้าเจ้าอยากได้ไก่เลยเอาไก่เปลี่ยนเอา
ครับครับครับ โอเค
<laughs> อยู่นำผมได้2 ตัวและละ
ครับ
เขาก็เอามาวางได้3 เดือนเนี่ย
ครับ
ตัวเรียนดีเอาออกคูณกับนี่แหละ
ครับครับครับ เอาทีนี้ จะขอดูนกฝึกอ่ะอาจารย์ กี่ตัวนะสองตัว
2 ตัว
สองตัวอ้าวขอดู นะครับ ลองดูนะครับว่า ครับที่นี่มาดูนะครับนกฝึกนะครับมาสองตัวนะครับก็คือพูดง่ายว่าอาจารย์สองตัวนี้คือมันได้อายุแล้วใช่ไหม
ครับได้อยู่ทั้ง 2 ตัวแล้ว
นะครับ ได้อายุทั้งสองตัวแล้ว ตัวนี้เป็นนก กี่กุก
กุกเดียวครับ
นกหนึ่งกุกตัวนี้ล่ะอาจารย์สีน้ำเงินเนี่ย
สองกุกหอยเสียงหน่อย
อ๋อ เห็นว่าออกเมื่อเช้านี้ตัวหนึ่ง
ครับครับ
ตัวไหนล่ะตัว
ตัวนี้ครับตัว
สีน้ำเงินใช่ไหมอ๋อครับครับครับ
สีน้ำเงินครับ
คือ อายุเท่าไหร่อาจารย์ออกนี่ตัวนี้
ปีหนึ่งครับเนี่ย
สีส้ม สีส้มเท่าไหร่นะกี่ปี
ตัวนี้กับ ปีนี้ละเต็มปีพอดีเดือนนี้
เดือนนี้เข้าเดือนนี้เอาแสดงว่าได้ช่วงนี้นกต่อได้ครับมือไหมตัวนี้
ครับได้ ครับ
มีคารมอะไรยังไงไหมนกตัวนี้อาจารย์
บัวครับ เอาไว้เฮียนกับว่ามีหยังมีแต่เหียน พี่เลย
ไม่อยู่ป่ามันมีคารมไหมนก
ครับอยู่บ้านมีตัวบาดอยู่นี่คือว่ามีบัว
อ๋
ขันไปธรรมดาคู่เหียกไปธรรมดา
อขันไปธรรมดา อยู่ป่ามันมีอะไรบ้างอาจารย์ตอนนี้อันนี้ต่อได้กับมือไหมเนี่ยนกตัวนี้
ครับ
อ่า
ส่วนคือบ่บาดบ่หอดเฮียนคือบ่มีขลม
อยู่ป่านี่มีเยอะไหมอาจารย์มีอะไรเยอะ
บ่มีตัวนี้แต่ว่ามีอยู่ห่างๆ
มีขัดหรือหนุนมี
มีอ่างอยู่ดิตัวนี้
เอามีคู่อ่าง
มีอ่างคำเดียว
ครับอ๋อตัวนี้ล่ะตัวนี้สองกุกห้อย
ตัวนี้ต้องกุกหอย
ครับ
นกแถวอื่นดอกนี่ เอามา
อืม
ได้แต่แถวอื่น
ครับ คงไม่ขู่มั้งอาจารย์เลยยังไงเนี่ยจะตกใจผม
คู่วิธีครับตัวนี้
ตัวซ้ายมือนี่เนาะตัวกงอ๋อตัว
กรงสีน้ำเงินนี่
สีน้ำเงิน
ครับ
เอางี้อาจารย์เอานกต่อไว้กลางได้ไหมหรือยังไง ได้อีกไหมนี่ก็คือนกฝึกนะครับนกฝึก ทั้งสองตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีอ่างหนึ่งคำใช่ไหมอาจารย์
ครับอยู่ป่ามีอยู่บัดบ้านนี่คือว่ามีบ่ อยู่ป่า
เดี๋ยว
เขามาหากันมีอยู่ดิ
ไม่ใช่มันลืมไม่ป่าเลยอาจารย์ ฮะ มันไม่เอามาด้วยเนาะ
ครับ
<laughs> อ้าวทีนี้ เห็นหรือเปล่าเนาะทีนี้ อากาศก็ไม่ดีเนาะอาจารย์เนาะวันนี้เนาะ
ครับลม
อากาศครับทั้งครึ้มนะครับผมไม่ได้ออกต่อนะครับวันนี้เพราะว่ามีภารกิจนะครับช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับเราจะไปร่วมงาน พิธีนะครับก็เลยไม่ออกวันนี้ก็เลยออกมาหานกมาดูนกนะครับ เห็นไหมล่ะอาจารย์
เสียงหน่อยครับ
ก็คือได้ขวบแล้วเนาะอาจารย์เนาะสองตัวนี้เนาะ
ครับได้ขวบแล้วครับ
ครับครับ นะครับเอามาดู เชิงเล็กหน่อยนะครับทีนี้ดูตัวกันหน่อยนะครับเมื่อกี้ที่ขู่ไปนะครับ สองกู่ห้อยใช่ไหมอาจารย์
ครับ
คารมมีไหมนกตัวนี้
บัวครับนกลงด้วยกัน
นะครับเพราะว่าเอาง่ายๆเลยว่านกป่าเนี่ยจะหานกคารมเนี่ยยากเนาะอาจารย์เนาะไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับ
ครับ
ที่มีขัดสองนุนสองอย่างเงี้ยนะครับหายากหน่อย
ครับ
นะครับ
นี่ตัวนี้ตัวเดียวนั่น นกตัว
อ๋อตัวเสียงกลางตัวนั้นของอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับอันนี้คือตัวเมื่อกี้นะครับ
ผิดอย่างเดียวจุดบ่คู่นี่
ครับ อันนี้หนึ่งตัว ครับอันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้หนึ่งกุกอันนี้
ครับ
คาดว่าไม่มีคารมแล้วอาจารย์เนาะ
ครับบ่มีดอกคารมนะ
โล่งๆ
ครับ
ครับ เป็นนกเสียงกลางเนาะ
ครับเสียงกลางไปหาใหญ่อยู่ตัวนี้ กุกเดียว
ครับ นี่ก็มาดูนะครับนก โซนอุดรนะครับอำเภอ
เพื่อผมเพราะว่า
กุมภาวานี้ก็คือมีพูดง่ายว่าแต่ละโซนนี่ถึงอยู่ในอำเภอเดียวกันนี่มันก็นกก็จะ ลายต่างๆกันอยู่นะครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่าอำเภอเดียวกันแล้วจะเหมือนกันนะครับมันก็จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน โอเคนะครับสำหรับนกตัวนี้ นะครับเนาะเขามีประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อย่างอื่นก็มีไหมอย่างอื่นมีเด็ดๆไหม ที่ว่าเด็ดสุดแล้วนกใหม่
บ่มีครับ เบิดแล้วครับ <laughs> ครับ
หมดแล้วนะครับมีประมาณนี้นะครับนก 10 กว่าตัว
ครับ
นะครับโอ้ฮะ
นี่ซ้ำนี่แหละครับเนี่ย
ก็ทีนี้เห็นพระเนียดนะอาจารย์ใช้ใบอะไรพางอาจารย์
จักเขาเอื้อนต้นหยังบ่ครับนี่ เนี่ย
มันคือต้นอะไรเนาะเนี่ย
ต้นมันครับ
ครับ
นั่นเหี่ยวนี่ เทียมดีนี่ดิ
เหมือน คล้ายๆใบต้นอโศกแต่ไม่ใช่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คล้ายๆใบเพราะว่าใบอโศกมันจะเป็นแหลมๆยาวๆนี่แหละแต่ว่ามันจะใบเล็กกว่านี้ กี่วันนะอาจารย์ถึงจะเหี่ยวอันนี้กี่วันแล้วนี่
สามครับ
3 วันแล้ว
ครับ
โอ้โห
นี่ละมือที่สาม
ยังเขียวอยู่เลยครับพี่น้องครับ
ครับ
แสดงว่าอาจารย์เวลาไปต่อใช้ใบนี้ตลอดเลย
ครับบางเทีก็ใบขามบางเทีก็ใบนี่ครับเนี่ย
ก็คือใบนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับใกล้กันนี่
ครับ หาใบตาวว่ามี
ครับ
มันมีใบตาว
มันจะออกคล้ายๆพวกใบต้นอโศกนะพี่น้องแต่ว่าคือง่ายว่าตระกูลน่าจะเป็นแต่ว่าใบมันจะออกมันคือมันจะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่า ใบอโศกนะครับมันจะเป็น คล้ายๆว่าคล้ายๆใบน้ำจ้อยนะครับเขาคล้ายๆกันอยู่นะมันไม่รู้นะครับต้อง ถาม เซียนรุ่นเก่าเนาะ
ครับ
ถึงจะรู้เนาะอาจารย์ว่ามัน
ครับถามผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่ง
คือใบอะไร ครับ มันคือใบอะไรไม่ทราบนะไม่ทราบจริงๆแถวบ้านผมก็ไม่มีนะครับแบบนี้ นะครับ ฮะ
เห็นมันเป็นห่วงดีเห็นมันยาวดีมันเสียมพะเนียดดี
ครับก็เลยเอาทดลองดูสรุปแล้ว
ครับ
โอ้ได้หลายวัน
ครับ ไม่ไร
3 วันยังไม่เหี่ยวเนี่ยถือว่าโอเคแล้วครับเนาะ
ครับ
มันมากนะครับ ก็ พอมีแบ่งไว้อาจารย์นก นะ
โอ้ต้องสิบ่มีหรอกครับ
ฮะ
ต้องสิมีตัวนี้แหละนี่
ยังไม่แบ่ง
ที่แบ่งก็ได้ ตัวนี้ก็จะ
พวกนี้ก็ยังไม่นั่นเนาะ
ครับตัวนี้ก็สิ
ยังไม่ได้
คันแบ่งไปก็สิว่าโอ้ยบ่ดีแต่สิว่าอีกละ นกเพิ่นได้อันเกณฑ์อยู่
ครับ
มีตัวนี้ตัวเกณฑ์ตัวเดียว
ครับ
นี่มีตัวเกณฑ์ตัวนี้แหละพวกนี่
ครับ
อันที่แบ่ง
ฮะ ก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าวคือพวกที่เหลือก็คือเป็นนกใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
นกไม้เขาก็ได้ อาทิตย์ว่างั้น ตัวนี้ได้อาทิตย์ว่างั้นได้เลี้ยงอาทิตย์แหละครับ
เฉลยตัวไหน
ทะเลตัวนี่ตัวนึงทะเลตัวนั้นสองตัว
ครับ ครับ
ได้สามตัวแล้ว
ครับ
มันได้สี่แม้ตัวนั้นตัวหนึ่งตัวหลังเงี้ยนทะเลตัวนั้นคือกัน
ครับ
ตัวได้สาม
ช่วงนี้ได้ออกไหมอาจารย์ช่วงนี้ ได้นัดกันไหมเห็นว่าทีมใหญ่เลย
ทีมไงครับ
ครับ
แล้วเจ้าไปทุกอาทิตย์ดอก ตัวผม ไปน้ำก็เจ้ากัน
ว่าง ครับว่างไม่ไปเนาะอาจารย์เนาะ
ว่างยังไปครับ
ครับผมนี่แหละ ทีนี้อาจารย์ดูคลิปผมนี่ สูตรไหนที่อาจารย์เอามาปรับใช้มีไหม
นี่ครับ
อย่างเช่น
ผมเห็นเบิ้งไล่ขว้า กับเบิ้ง ขาเบิ้ง ปีกนะครับ ให้อาจารย์ เตรียมอาจารย์
ลายคอนี่เป็นยังไงอาจารย์ดูจากสูตรไหนนะของผมที่ว่าดูเอาจากผมมา
ไล่ขว้าเป็น เส้นเดียวเลยครับเนี่ย นี่เหมือนตัวเนี่ย
ลายคอเป็นเส้นเดียว
ครับเป็นเหมือนพวงมาลัย
อ๋อ
ยาวเลย
ครับครับครับแล้วทีนี้เป็นยังไงทีนี้มันเป็นยังไงนกตัวนี้อาจารย์
นกขลุ่ม นกขลุ่มดี
ครับ
ครับ
ต่อไปอะไรอาจารย์ที่เอามาใช้อีก
ครับไล่ปีกแล้วครับเนี่ย
ปีก
ครับ
เอาตรงไหนมาใช้สูตรของผม
เน้นปีกเตียกงดงามแล้วของอาจารย์ก็ได้
อ๋อ
ตัวมันบ่ค่อยมี
ครับหายากไหมอาจารย์แตกลายแตกมดงามนี่
<laughs> ครับ ครับ
สำหรับปีกแตกมดงาม
ครับ
ครับอันนี้ก็คือ
ย่ำเหยียดข้อไล่ข้อ เหมือนเส้นเดียวได้ครับนั่นไล่ยาวๆยาวๆ
ครับ
ครับ
ครับ นอกจากลายเม็ดคอสนับปีกแล้วอะไรอีกอาจารย์ที่มาดู
ซ้ำนี่แหละครับกับเสียงเน้นเสียงกันแล้วครับ
ครับแข้งใช่ไหมเห็นพูดเมื่อกี้นี่
ครับ
แข้งแบบไหนเอาสูตรไหนเอาสูตรอะไรผมมาใช้
แข็งใหญ่ๆต่ำๆนะครับ เห็นแข็งน้อยๆสูงๆเลี้ยวๆเขี่ยคือกัน <laughs> เขี่ยอีหลี
ครับใช้ได้ไหมพวกสูงๆนี่
ใส่ไปครับ
สุดๆเลย
ครับ
ไม่หมายถึงว่าดิ้นนี่เต็มที่เลย
ดิ้นเต็มที่เลย นี่แหละต้นเลี้ยนเจ็ดนั่นหากเลี้ยนเจ็ดผมพอได้ออกอยู่ผมเอาใส่หมู่บ้าน
โอ้ใส่เนี่ยครับต้นเลนเค็ดนะครับ นะครับก็อยู่ได้ประมาณ เนี่ยครับ2 วันวันที่3ก็ให้ออกนะครับไม่งั้นน้ำมันจะเน่า นะครับเนาะอันนี้คือนกพูดง่ายว่านกคารมที่บ้านแล้ว
ครับนกขลุ่ม
ครับผมเสียดายว่าเทียบไม่คูเนาะ
มีตัวเดียวนกขลุ่ม ครับเจียบผู้คู่
เอาละพี่น้องครับก็
เหียกสันคู่สัน แตะวันดุ เง่าเลยครับเนี่ย
ครับครับ ฮะก็ประมาณนี้ก็ถือว่ามาพบนะครับอาจารย์ เล็กนะครับวันนี้มา ได้ศึกษานำสูตรผมมาใช้บางส่วนก็ผสมผสานกันไปเนาะอาจารย์เล็กเนาะ
ครับ
ผสมผสานกันไปสูตรคนนั้นคนนี้
ครับ
ตามเซียนรุ่นเก่าบ้างทางนี้บ้างของผมบ้างท่านอื่นบ้างก็เป็นธรรมดานะเพราะว่าการเล่นนกเนี่ยมันต้องเอาหลายๆสูตรเอาหลายๆอะไรมา
ครับ
เปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวว่างๆยังไงถ้าเกิดมีโอกาสอีกก็ จะแวะเข้ามาเล่นด้วยเผื่อรอบหน้ามีของดี
ครับ
อาจารย์เนาะมันต้องรออายุครับเอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้เช่นเคยครับผมฝาก
ครับ
กดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นใจนะผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องนี้เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับอาจารย์แรกนะครับบ้าน
บ้านเสียบครับ
เสียบ
ตำบลเชียงแหว
ตำบลเชียงแหวอำเภอ
กุมภาวะปีครับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อุดรธานี ครับ ครับสวัสดีครับ